เขาไม่เห็นเขาอ่านเอางี้เบ้คำสิงรู้จักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตอนไหนอ่ะ
โอ้ยรู้จักพร้อมทุกคนแหละ
บ้าทุกคนเขารู้จักตั้งหลายปีก็มีนะเพราะทุกคนไม่ได้นะ
รู้จักตอนที่เป็นข่าวนั่นแหละ
อ๋อเป็นข่าวรู้จักไหม
ฉันจำได้เลยวันนั้นอ่ะฉันไปถ่ายโฆษณา
แล้วเกิดอะไรขึ้นนะ
แล้วตอนพักกองปุ๊บช่างแต่งหน้าทีมงานแบบ ทีมงานที่อยู่ในห้องแต่งตัวพวก costume พวกอะไรเงี้ยก็พูดกันว่าเนี่ยดูข่าวเลยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาไลฟ์ประกาศนู่นนี่นั่นนี่นั่นนี่นู่น
เออ
ฉันก็ไม่ได้สนใจสักพักหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยเบสชวนมาออก รถรับผู้สิเพราะว่าเขาโสดแล้ว
คนนั้นชื่ออะไรคนนั้นเป็นใครอ่ะคนที่คนบอกเป็นใคร
ฉันก็ว่า ช่างแต่งหน้าทำผม costume อ่ะไม่รู้ว่าไปงานถ่ายโฆษณาก็แบบจำชื่อไม่ได้แล้วแต่ทั้งทุกคนในห้องก็คือพูดเรื่องเธอหมด
พูดเข้าดิ พูดเข้าดิ
แล้วฉันก็เลยหยิบโทรศัพท์ฉันขึ้นมา search ไว้ว่าแบบเขาคือใครวะอะไรเงี้ย ใช่พอ search เสร็จปุ๊บทีนี้ฉันก็ไม่ได้สนใจจนพี่แจ็คแฟนฉันนะลงรูป กับเธอ แล้วฉัน follow พี่แจ็คอยู่
อ๋อ อ๋อรูปที่ว่าฉันไปกินข้าวกับพี่แจ๊คกับพี่ตันใช่ไหม
เออฉันก็เลย เห็นเธอในบ้านลุงใช่ไหมฉันก็เลยทักไป DM ไปนั่นแหละ
อ๋อนี่คือที่มาที่ไปนะต้องไปขอบคุณ
ที่มาที่ไป
<coughs> อะไรนะ <coughs> พี่คอสตูมที่แบบว่าไปบอกว่าเอาเพื่อนให้ไปเรียนมาขึ้นรถรายการ
เอออะไรอย่างเงี้ย
แล้ว รู้จักกันนะครับทุกคน
ใช่ค่ะ แล้วก่อนวันไปถ่ายรถละผู้อ่ะฉันก็นั่ง search ข้อมูลเธออะไรเงี้ย ฉันก็นั่งท่องเว้ย
ว่า
ว่าเธอเป็นใครมาจากไหนลูกเธอชื่ออะไรอายุเท่าไหร่
ท่องเลยเหรอ
ใช่ฉันกลัวไปหาเธอแล้วฉันแบบไม่รู้จะถามอะไรแกแบบว่าไม่รู้จักกันนึกออกปะฉันก็นั่ง search นั่งหาว่าอ๋อเขามาจากฟินแลนด์เขาอยู่ตรงนี้ตรงนี้เขามาอยู่ที่นี่เขามีลูกแล้วนะลูกเขาอายุเท่านี้เท่านี้อย่างเงี้ย เพื่อที่จะมีเรื่องคุยกับเธอ
ถ้าพี่คอสตูมคนนั้นดูอยู่ก็ ทักมาผมเลยนะครับผมจะไปเลี้ยงกาแฟ
โอ้โห
ถ้าแบบว่า ไม่แบบเราอุตส่าห์ได้ออกรายการดังเพราะเขาเนาะแบบถ้าไม่มีพี่เขาเราคงไม่ได้ออกรายการรถแล้วพูดรายการดังแบบเยอะขนาด
แหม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 
ผมจะมอบของขวัญให้พี่คอสตูมนั้นอยู่ไหนนะ ถ้าคลิปนี้แบบ <coughs> ฝากถึงพี่หน่อยนะฮะ
แล้วตอนนี้ฉันไปสัมภาษณ์เธอเธอรู้ไหมว่าฉันไม่รู้อะหรือว่าฉันเล่นเนียนมาก
จริงๆแล้ว ช่วงนั้นเราก็ไม่รู้ว่าใครรู้จักเราหรอกเพราะช่วงนั้นเราคือช่วงนั้นคือเราก็ ค่อนข้างคนให้ความสนใจเยอะเราก็ไม่รู้ว่าใครรู้จักเราก่อนหน้าหลัง รู้แต่ว่าเชิญมาก็คงต้องรู้จักอะไรเงี้ย
อันนี้ฉันสัมภาษณ์เธออะเธอไม่เอะเลยเหรอว่าแบบ ว่ารู้หรือไม่รู้แปลว่าฉันข้อมูลแน่นนะเนี่ย
ไม่ มันก็ดูปกตินะดูมันดูมันรู้จักมาแล้วอะไรเงี้ย ก็ไม่ดูแปลกแปลกประหลาดอะไร แต่
อ่านข้อมูลฉันจำได้ว่าฉันนั่งอ่านข้อมูลเธอเหมือนเรียนหนังสืออ่ะฉันเข้าทุกเว็บไซต์อ่ะแล้วก็ดูชื่อ
ขนาด
ดูเรื่องราว เพราะว่าตอนนั้นอ่ะคือฉันอ่ะถ้าไปตามดูตามข่าวอ่ะมันไม่ทันแล้วไงคือต้องการรู้จักแค่เธอนึกออกปะ เพราะว่าต้องสัมภาษณ์เธอฉันก็ search ข้อมูลเธอแล้วก็ดูทุกเว็บ นั่งดูชื่อจงชื่อจริงเรื่องราวเป็นยังไง แล้วเธอรู้จักฉันตอนไหน
ฉันคงจะเธออยู่แล้วฉันเบิ่งเธออยู่แล้วอยู่ในอันสีแดงนะเบิ่งตลอดอยู่แล้วมันกระเด้งมาตลอดอยู่แล้ว ดูตั้งแต่เธอทำมัน
อุ้ย แสดงว่าเธอรู้จักฉันก่อนว่ะ
รู้อยู่แล้วมันขึ้นมาอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าเธอทำปีไหนแล้วฉันอ่ะ ฉันทำแล้ว ฉันทำเริ่มทำอ่ะปี2005แล้วก็ฉันจะไปดูว่าเพราะนั้นคนนี้ทำคนนี้ทำแบบว่าเรียกว่าอะไรอ่ะ คนนี้เขาเป็นแบบไหนนะเราไปดูดีกว่าเขาดังเพราะอะไรเราก็ไปศึกษาคนนี้ ช่วงนั้นดู ใครไว้ไม่ได้เบิ่งชื่อกว่าเนี่ย
ใช่เหรอทุกคนเขาบอกว่าตอนแรกตอนในรายการฉันเรียกเธอว่าพี่ใช่เหรอ
จำไม่ได้นะครับ
หรอ จำไม่ได้เหมือนกัน
จำไม่ได้ มันปีกว่าแล้ว
แต่ก็แปลกเหมือนกันปกติแล้วอะ อย่างแบบ คิวเทโอป้าที่เป็นเพื่อนฉันอะฉันก็จะเรียกกูมึงแต่กับเธออะยังไม่เคยกูมึงเลยนอกจากว่าจะถึงจุดแบบรำคาญจริงๆที่ต้องแบบ เบคมึงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบน้อยอะน้อยอะส่วนใหญ่เรียกเธอกับฉันแต่กับคิวเทคือฉันเรียกมึงกูเลย
เขาเคยมึงกูอยู่
ไม่เคยเออทำไมเออไม่เคยเนาะนอกจากจะแบบ
ไม่เคยอยู่
ถึงจุด
ครั้งเดียว ไม่นี่เคยครั้งเดียวตอน
เมาตอนเมา เออ
<coughs> เราแบบว่าเบียร์ข้ามสิงอัดไปลงอ่ะงงมาก แล้วตื่นมา
ไม่แล้วคือปกติอ่ะฉันจะเรียกคนที่แบบอายุเท่ากันเพื่อนกันว่ามึงกูหมดเลย
โอ้ยังแปลก หรอ